อีกแล้วตายเขาเป็นนั่นเป็นมาดูแล้วนเนหเมือนสองสัยปลาก๊อมาเดีไดไปเบิงใกล้ๆโอ้ตัวใหญ่จริงโอ้งาม,มาอ่ะอาโอ้งามีจลิงตัวขาวสวยสบายดีสบายดีคาสูสองหน่อยติัตว์เนวเนาะสาวลาวสวรรค์มินีหน่อยสิมาซือกุ้งคอฟฟิตนะนะกุ้งถอยลัง อ่าสิไปตึกเวทดและเหมือ,นอืน,นวัานศุกร์วันเสาร์นัดกับก็เจา้าสิมาส่งกุ้งให้อยู่านอาหารเด็ดหานอาหารน่นนะ,นะนะไปจะได้แหละไปเบิ่งน้ำกันเนาะกุ้งว่ามันเป็นไถเป็นไถอยู่นะกุ้งไถหนึ่งมันมีจากพาจากพาอยังนะเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเด็กกุ้งมาแหละมันมาส่งไถ จำว่าท่านจะเปิดหา้างสักท่านี่เท่าค่ะ35 35ว้าวบิ๊กบอสบิ๊กอสมออเบลิมบิ๊กนะเนาะหน่อยใหญ่ปนกันอนนี่นะอันเด็กกุ่เด็อามานะนี่แหละจเปเนิกเบนส์ย่าปูนปูนกลุ่มเราใส่เบน์นี่นะคะใส่ใส่รถเบนโอ้ไม่กัด ลาดบักใงซาเฮยพักหลายนึกว่าเบิ่งไหมอสองเสียบนกำลังสีใหญ่หยิ๊ะใหญ่ลงทางลุงว่ามันกินว่าตอนนี้หน่อยกำลังมาหอดน,น้องปลากำลังเอาเบ็ดลงแล้วผลสองคันเมื่อนี้อากาศมืดสลืมสลัว ปแจงป็นไดหอดยามมันกินนี่กินแทกินว่าได้ปลาเนี่ยเจ็ดแปดล้างเนี่ยเอานำบทันเมื่อนี้บริการอาพิเกสดคิดว่านปลาสิกินจักสิได้เรือได้ถาเบิ่งน้ำกันตอนสิเมื่อเด้ <c oughs> าหางหากาเกียมตำมประคุงกับปุ้น ตอนนี้กำลังได้ปรากฏต,ตัวหนึ่งเอ๊ะโหเอาเวทลง่าทันแล้วฝนก็หยิบหยิบมยิบหยิบสองสามมื่นอากาศดีดี เดดีว้าวได้ะไะดเโอ๊ตออนป้าอยงอีลีของขันหน่อยวะของกันโอ,โอ้ยก็่ายยังคือตัวใหญ่แทนอันนี้บอันมยใหญ่มากโตกว่าได้ป้าทับใครแลยดาเอิยอสอออนป่าพี่น้องเลย ตัว่าใหญ่ซะเอาออกไดปะหรอ่แต่ามันดูดยามันรุดนะเนาเอากระตองผลไม้ส่วนเอาบดอย่ได้บได้ดอกไปี่มดคิ้วเข่าแล้วมากบกินเด็กอมีย่างไรก็คือตัวใหญ่แทนน ท่องกระซูนตากระซูนมานแทเ้เงเดมในปานี่้อดใใหญ่มา,ๆๆาเป็นป่อยให้ลาดแซ่บขนาดนี้มองเลยแมายามีมากลวอันมันจมาตึหลดตาามันใดจได้คู่น,นึงอันหาต เลมินิแล้วก็เมื่อแล้วลื่นเมื่อไหม่เอากายก็ได้เซนเบสคุณเขาสวยอยู่เซนเบสอ่าพัเองจ้เซนเบสว้าวจุดเตาพี่น้องเลยน้าพ่อมายิงหกยิงหอยู่เตาเตาหน่อย คือชิตุยเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ยว่าแฉว่าแวแนี่ดิอมาดีผู้นำใส่นากาก็คนใส่นากากจื้อว่จื้อวาเม็นอะไรนี่สาวนอะว่านมาทึกเบสาต้องเพอร์เบอร์น่ะค่ะไวเกอราดี่อนมันมันมันขีคุณเนาะ บ่อหนาเอ้ยค่ะถือร่มถือแดดมันสีดำดำแล้วมันออกยากอันนี้เอ้ยก็ต้องตะโคเวอร์ไว้ออนะน,นี่ประมาณนี้จ้ะพี่น้นองเอ้ยเป็นยังน้องโอ้ปรากฏเด็ปก,ดกปกากฏตัวบง่ายจะเป็นงามเด็กเด็กมันถือที่ดินไหม ไ้าอันลดวนี้จะไปตัวออน,นึ่ไงได้ <น Subaru> ไอ้ได้แล้วได้แล้วนะินี่นี่โอแม่แรหันนะฟองกิ่งะหันนะเอฮะมาใหญ่แลวนี่คะโอ้โอแ้่หนะ สองมาส่วนเด็แม่และฮปรากฏดสองตัวใหญ่เลยสองเลยอ่ะสองสองตัวไงตัวเดียวมันใหญ่ปลาทิโทไอปิ้นหมานขักมาหนิเฮ็ดน้ำแกงกระปุ่นเนาะเฮ่นเนาะเออแมนเออน้ำแกงกระปุ่นแล้วก็เฮ็ดได้อีกแล้วตายชอบเป็นนั้น ้องสยปลาดัจไรเพรวเจ้าไรเออวิธีกยังโมไหเนาะเออวิธีดึงปลาวิธีดึงปลาเนี่ยเลยนพี่เรได้ลจะอยบิธี่ปลน่้อไปเบิ่งไกๆโอ้ตัวใหญ่จรลงโอ้งามอ่ะอาโอ้งามจรลงตัวขาวสวยยูวานเท้าเขินวากาพอในนี้ ตอรเนนสนดคนนี่นแสบตอนนี้กำลังมาใส่น้ำมันอยู่บักกี้ปั่มว่าไงมาหลัาเลยน่าจะเติดเน็ดทาบอกาสเขาไห้ทุ่งเขาวมันเปื่อน นี่นอยสิมาเฮ็ดลาโพตกินแซนนมไว้แะกคืนหนึ่งน้องลินดาใหา้เมื่อวานนี่เลยม,มาแซนนมไว้คืนหนึ่งก็เฮดลาโพตกินปรากฏนี่ต้องแซนนมเลยทุกคนกันจันนี่โอ้ยกินเพิ่นไว้ว่ากันแซนนมแลแ้วแซบเอาไปอันเฮดแกงเฮดตม้มเฮดปนยังกระแซบอื อันนี้หัวมันนี่สิต้มสมต้มสมกินนี่แหละสเชดอันนี้ต้มหัวมันเป็บจะเซ่บบ่มีกินข้าวเลยเพราะว่าเาไปเสนีนมแล้วดเอ,อ,อันนี้เตรียมสีเอานํำห้อนลวกสีลวกสองเถือให้มันซุกแล้วก็บ,บีบบางนาใส่ อันนี้ห้าสีเห้าหลวกซุกเลยเนาะหลวกถึงสามเถอปอบก็เอามักพิกใส่ใส่สีลายๆเนี่ยประกวดหมัมกเพชรใส่กระขวะัวใส่เป็นนัวหน่อยนึงเป็นนัวเนี่ยเพราะว่าประกวดหวานแลเลยเด้ นี่ใส่เนี่ยหมักทัวกับอันค่าน้ำประแดกใส่ไปนเนี่ยคนมึงก่อนสิคนสองมือได้ปันเนี่ย คนสองมือปลาโฟนก่อนปลากล่องก่อนเดนาะตามันจะออกเป็นจังซี่พี่น้องอันนี้ก็เอินว่าลาบฮดสมบวรฮดอิริได้ลวกนำาหอนกันสามเตือพวกแสบมาเด้อมาเด้อม,มากินน้ำกันเดินมาเด้นพี่น้องมาจินฉน้ำกันเดิอนี่นาบริไดแตงจะเศร้าข้ากรนมาจาตะไปตึกปลา มาเด้อมากินน้ำกานจาแจะน้มน่มเนนปือเื่นตมก็ร่้สึเสียหวมันใส่กินใส่กาบกนแรไล่เลย